จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนเด้อค่ะเด้อ God dag, god dag alle sammen. สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้หญิงกิกกี้ห่างหายไปหลายเดือนพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปเลยค่ะเด้อ ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ วันนี้มากินอะไร มากินปูค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเด้อค่ะเด้อ เนี่ย อิหยังเหี่ยออก ก่อนอื่นหญิงกิกกี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ยังคงติดตามหญิงกิกกี้เด้อค่ะเด้อ รักเฟซ รักช่องนี้น้อยๆ แต่ว่ารักนานๆ เด้อค่ะ บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปก็อย่าเพิ่งถิ่มกันลืมกันเด้อค่ะเด้อ มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาค่ะ วันนี้ผัดปู ผัดกะเพราปูค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย ย่อยออกซะล่ะ ซดน้ำก่อนจ้ะ มา ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เอ้ย ปู นี่เนื้อปูประเทศนอร์เวย์ค่ะ ผัดกะเพราค่ะ แซ่บนัว หอม นี่เนื้อมัน เป็นคนมักปูค่ะพี่น้องค่ะ กินได้ กินได้เบิดมื้อ ดูเนื้อ กินปูต้องใส่มือเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องห่วงสวย <laughs> เข้าน้ำเข้าเนื้อดีขนาด ได้ปูจากพี่สาวค่ะ จวดจาดจูบจาและเจ้มจ้น กาบมัน ดูเนื้อ เนื้อเน้นๆ เป็นโควิดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เซาดีอยู่ มันหายจากโควิดนั่นแหละ แต่ว่ามันอาการในผลข้างเคียงมันนั่นน่ะ มันยังอยู่ เป็นเบลอๆ อยู่ เป็นมาได้ 10 กว่ามื้อแล้วค่ะ อยู่ในช่วงเลยฟื้นฟูก่อน เริ่มกินอาหาร เริ่มมีรสชาติแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กลิ่นอะไรค่ะ เนื้อหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ใช่ล่ะ กะเพรา หอม หอมกะเพรา ครั้งแรกค่ะที่ผัดกะเพรา แต่ก่อนก็ชอบผัดผงกะหรี่ แต่ผัดกะเพราอร่อยกว่า กินปูมันต้องค่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง มันก็สิได้ฟีล ปูนอร์เวย์ค่ะพี่น้องเอ้ย เนื้อหวานหวาน เนื้อมัน เนื้อปูไหมล่ะ เนื้อมัน <laughs> ตาสิเป็นเหมือนตาเหลือกนะคะ เพราะว่าเป็นคนในสายตาแพ้แสง ไอ้แว่นไม่แสง ไอ้มันข้างนอก ส่วนมากสิใส่แว่นตา แซ่บค่ะวะ พี่น้องเอ้ย ว่างเปียกนี่แหละค่ะ กินผู้เดียวเพราะงั้นเนาะ นะ หาแบ่งก่อน อะตะเอ๋ <laughs> โอ้ ขี้มูกน้อยสิไหลได้บัด ชื่นใจ คัก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเบิ่ง ไปลองเฮ็ดกินมาเด้อค่ะเด้อ ผัดกะเพราปู แต่ว่าก็ใส่ไข่นำอยู่ มันจะได้เข้มข้น ว่าสิกินอ้างเพื่อนๆ เลยดนๆ เวลาคือไปเร็วแท้พุ้น ดูเนื้อมันค่ะเพื่อนๆ สูตรมั่วซั่ว สูตรมั่วซั่วแต่สมบูรณ์ สูตรของหญิงจิกกี้เองค่ะ เพิ่นขนาด ไปแล้วค่ะ 8 นาทีแล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้ ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ผัดกะเพราปูพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ยังคงติดตามหญิงกิกกี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าหญิงกิกกี้เว้าหัวกะโหลกกะลาโปกโปกกะอย่าถือสมถือสาเด้อค่ะเด้อ ก็ให้อภัยกันนะคะ ก็ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงมีแต่ความสุข ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนรวยรวยรวย ขอบคุณที่หญิงติดตามหญิงกิกกี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ